สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิชาครัวบ้านนะคะ วันนี้นี่มีสูตรง่ายๆที่จะมาแชร์กับทุกคนค่ะ เป็นสูตรกำจัดเจ้าหอยตัวเล็กๆนะคะ ตอนนี้นะคะนี่ปลูก คะน้าไว้นะคะสองกระถางค่ะทุกคน ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้นะคะ นี่ไปเจอค่ะ เขากัดกินใบคะน้ายอดของนี้นะคะ โอ้เยอะมากเลยค่ะ เต็มกระถางเลยค่ะทุกคน นี่ก็เลยจะมาทำน้ำหมักไว้นะคะในเย็นนี้ค่ะ นี่นะคะที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหน้านี้นี่นะคะ จะเป็นกระเทียมนะคะ นี่ใช้หนึ่งหัวใหญ่นะคะ นี่ตำให้ละเอียดแล้วค่ะ แล้วก็ที่อยู่ข้างๆกันนะคะ ก็จะเป็นน้ำที่นี่แช่ยาเส้นไว้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เป็นหนึ่งแก้วกาแฟใหญ่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนเราสามารถกะได้นะคะ นี่ก็ไม่ได้แบบกำหนดตายตัวนะว่าจะต้องกี่ลิตรนะคะ เราสามารถที่จะ กะแล้วก็ประมาณได้ค่ะ ทุกคนว่าเราจะใช้เยอะใช้น้อยนะคะ กระถางต้นไม้เราเล็กใหญ่แค่ไหนนี่ค่ะ นี่ก็จะทำประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่จะแช่น้ำกระเทียม นี่จะแช่กระเทียมนะคะ แล้วก็น้ำยาเส้นไว้หนึ่งคืนค่ะ ตอนนี้ก็นี่จะทำไว้ในตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวตอนเช้านี้จะเอาไปลดค่ะ แต่หลังแต่ก่อนที่นี้จะลดนะคะ เดี๋ยวนี้จะถ่ายเจ้าหอยให้ทุกคนดูค่ะว่าเยอะแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนเช้านะคะ หลังจากเดี๋ยวคืนนี้นี่จะแช่น้ำหมักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราเจอกันตอนเช้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าหอยกันค่ะว่าจะเยอะแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะทุกคน ดูค่ะทุกคนเจ้าหอยนะคะกำลังชุมนุมกันค่ะ เยอะแยะเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ อ่าสังเกตนะคะนี่ค่ะ ตัวเล็กๆนี่นะคะ เต็มกระถางต้นคะน้าของนี่ไปหมดเลยค่ะ นี่นะคะ นี่เลยค่ะกำลังกินคะน้าของนี้นะคะนี่ค่ะ ใบแหว่งไปหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงโคนต้นนะคะ เขากำลังกัดนะคะ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ อีกฝั่งของกระถางนะคะ นี่ค่ะ ก็กำลังนี่ค่ะ ยั่วเยี้ยกันเลยค่ะทุกคน นี่นะคะคะน้าของนี้ ไม่เหลือยอดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้นะคะ จะเอาน้ำหมักกระเทียมแล้วก็ยาเส้นนะคะ รดเจ้าหอยกันค่ะ นี่นะคะ นี่ก็ จะเอาฉีด ให้ทั่วนะคะ แปลงคะน้าของนี้นะคะ โห กลิ่นกระเทียมกับยาเส้นฉุนเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่ก็นี่ค่ะ จะฉีดให้ทั่วกระถางของนี้เลยนะคะ นี่จะฉีดทุกเช้านะคะ เดี๋ยวสามวันรู้เรื่องค่ะ เพราะว่า ไม่น่าจะเกินสามวันค่ะ เพราะนี้ฉีดทุกครั้งนะคะ สามวันก็เห็นผลแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะคะ หลังจากนี้สามวันค่ะ ว่าแปลงคะน้าของนี้นะคะ เจ้าหอยจะอพยพย้ายถิ่นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันค่ะ นี้จะพาทุกคนมาดูนะคะ หลังจากที่นี้ฉีดน้ำหมัก กำจัดเจ้าหอยไปนะคะ นี่เข้าวันที่สี่แล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เจ้าหอยเริ่มหมดไปนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ถ้า ใครนะคะ เจอหอยตัวเล็กๆบุกรุกนะคะ ก็ลองเอาสูตรของนี้ ไปทำกันได้นะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้จะเอาให้ตัวนี้ให้ดูนะ เขาจะเป็นแบบ หอยที่ตายแล้วอะค่ะ เดี๋ยวนี้จะจับให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครเจอหอยบุกรุก ต้นผักแบบนี้นะคะ หรือว่าต้นไม้นะคะ ที่เป็นหอยเล็กๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็ ลองเอาสูตรนี้ไปใช้ได้นะคะ